สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่ 8 วันนี้ผมได้ติดตามท่านราเชน ตระกูลเวียงหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ลงพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ฟังไทยประกาศปราสาทตาเมือนธมของเรา ณ ปราสาท ตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ วันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายราเชน ตระกูลเวียง หัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ พร้อมด้วยคณะบริหาร พรรค และพี่น้องประชาชนชาวไทย ขอประกาศเจตนารมณ์อันแน่วแน่ณโบราณสถานอันทรงคุณค่า แห่งนี้ เพื่อร่วมกับ ผู้พิทักษ์รักษา ปราสาทตาเมือนธม สมบัติล้ำค่าแห่งแผ่นดินไทย ปราสาทตาเมือนธม ได้รับการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นโบราณสถานแห่งชาติลำดับที่ 3 ของจังหวัดสุรินทร์ นับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2478 ย่อมเป็นประจักษ์พยานอันสำคัญ ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม ของราชอาณาจักรไทย มาอย่างยาวนาน ด้วยอุดมการณ์นิยม แห่งความรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ พรรคทางเลือกใหม่ประกาศจุดยืนร่วมกับกองทัพ และประชาชนทุกหมู่เหล่า เพื่อยืนยัน ปกป้องอธิปไตยของชาติ และรักษาไว้ซึ่งโบราณสถาน อันเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์นี้ ให้คงอยู่สืบไป ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทย ร่วมกันโบก ธงสะบัด ธงชาติไทย และร้องเพลงชาติไทยเพื่อแสดงพลัง สมัครสมานสามัคคีและประกาศแถลงการณ์โดยทั่วกันว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทยโดยสมบูรณ์
ประเทศไทย
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วนไม้รักสมัคร คีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลา เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เทิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย ไทยโยไทยโยไทยโย สาระสำคัญของวันนี้ก็คือเรามาประกาศเฉลิมฉลองครบรอบ 90 ปีปราสาทตาเมืองธมนะครับกรมศิลปากรประกาศให้เป็นโบราณสถานนะครับวันนี้เราก็มาทำเชิงสัญลักษณ์แล้วก็ร้องเพลงชาติไทยว่า นี่เป็น digital footprint นี่เป็นประวัติศาสตร์นะครับที่ คนไทยจะต้องรู้ว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ย ถูกประกาศเป็นโบราณสถานมา 90 ปี เมื่อวานนี้ครบ 8 วันนี้วันที่ 9 เรามาทำกิจกรรมนะครับนั้นก็บอกว่าพรรคทางเลือกใหม่โดยผมนายราเชน ตระกูลเวียงเนี่ยไม่ได้โหนกระแสผมมีโปรแกรมจัดไว้วันที่ 9 แต่บังเอิญมี การเผาจตุรมิตรที่อุบลราชธานีมันก็เลยกลายเป็นกระแสเท่านั้นเองครับแล้วเจตนาที่มาวันนี้เรามาเพื่อสิทธิประโยชน์ของประเทศชาติเพื่อสิทธิประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญจริงๆ
หันทางซ้ายก็ยังไม่ดี หันทางขวาก็ยังไม่เข้าที เชิญพี่น้องหันมาทางนี้หันมาทางนี้พักทางเลือกใหม่เอา พักทางเลือกใหม่
กราบเรียนพี่น้องชาวไทย ทางเลือกใหม่เพื่อพ่อแม่พี่น้องจุดมุ่งหมายสร้างความรองดองเพื่อพี่น้องเพื่อประเทศไทย
พักทางเลือกใหม่ เราจริงใจเข้ามาทำงาน